สวัสดีครับ ผมตั้มวิถีบ้านๆพากินพาเที่ยวนะครับ คลิปนี้นะครับ ก็เป็นบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ ผมก็กำลังจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปดูนะครับผมเคลียร์พื้นที่นะครับ เคลียร์พื้นที่ริมห้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็แถบนี้ทั้งหมดนะครับ แถบนี้ทั้งหมดนะครับเนี่ยนี่ผมจะเคลียร์บรรยากาศริมห้วยนะครับ ไม่รู้นะครับ น้ำจะท่วมหรือไม่ท่วมนะครับ ผมต้องเคลียร์ไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ฝนจะตกนะครับ นี่ครับ ส่วนตรงนี้นะครับ นี่ครับ ตรงนี้ผมได้เคลียร์ไปบางส่วนแล้วนะครับ นี่ผมก็จะดายซ้ำนะครับ ดายซ้ำเพื่อให้อะไรอะต้นนะครับ ต้นผักขมนะครับ ที่กำลังขึ้นมา ไม่ให้ ต้นผักขมนะครับ ออกดอกนะครับ คือว่าเราตัดตอนนะครับ ตัดตอนไม่ให้ออกดอก ไม่ให้แพร่พันธุ์อีก หรือว่ากระจายเมล็ดอีกนะครับนี่ครับ ผมจะได้นะครับ ได้ไปเรื่อยๆนะครับ ได้วันเท่าไหร่ก็เอานะครับ นี่ผมเพิ่งเริ่มได้มาได้3 วันนะครับ เนี่ยนี่อันนี้ผมเป็นพื้นที่ที่ผมเคลียร์นะครับ ต้องเคลียร์ให้หมดนะครับ นี่ครับ นี่เคลียร์ให้หมด นี่เดี๋ยวกอไผ่นี่ผมก็จะตัดนะครับ ตัดออกหมดเลยนะครับ แล้วก็อาจจะสุมตอนะครับ อาจจะสุมตอหรือไม่สุมก็ได้นะครับ ถ้าสุมตอนะครับ ผมจะเอากอไผ่มาปลูกอีกนะครับ เพราะว่าเราต้องกันน้ำนะครับ ปลูกไว้กันน้ำเซาะนะครับ โอเค เดี๋ยวผมมาจัดการตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะจัดการตรงนี้ก่อน นิดนึงนะครับทำเยอะไม่ได้แน่นอนเพราะว่าฝนใกล้จะตกแล้วนะครับ แล้วก็จะทำทีละเยอะๆไม่ได้นะครับ เพราะว่าลมแรงนะครับนี่ครับ อันนี้ผมเคลียร์ไปบางส่วนแล้วนะครับสำหรับริมห้วยนะครับ เหลืออีกไม่เยอะนะครับ เหลืออีกไม่เยอะ หน้าน้ำเราจะได้มาใส่เบ็ดหรือว่ามาทำอะไรได้ง่ายนะครับนะครับฟ้าครึ้มนะครับ เหมือนฝนจะตกนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะตกหรือเปล่านะครับนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศที่สวนของผมล่าสุดนะครับ ก็ตอนนี้ก็ได้ปลูกมะเขือแล้วนะครับ เดี๋ยวพามาดูมะเขือนะครับ ปลูกมะเขือไปบางส่วนแล้วนะครับนี่ครับ อันโน้นก็จะเป็นข่านะครับข่าก็จะค่อยๆขยายพันธุ์นะครับ ค่อยๆขยายไปเรื่อยๆนะครับก็จะมีข่าแดงนะครับข่าแดงที่เป็นข่าเกษตรนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นข่าเหลืองน่าจะเป็นข่าเหลืองนะครับข่าเหลืองหรือข่าขาวนะครับ แล้วก็จะมีตะไคร้นะครับ มะพร้าวนี่ก็กำลังนะครับกำลังโตนะครับก็ไม่รู้ว่าจะได้ผลผลิตตอนไหนนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับสำหรับมะพร้าวก็ยังไงก็โตมาแล้วก็ต้องมีผลผลิตแน่นอนนะครับ นี่ครับ นี่ต้นมะเขือนะครับก็ประมาณ30กว่าต้นนะครับ ที่ผมปลูกไปก่อนนี้แล้วผมยังจะเหลือนะครับพื้นที่ ปลูกข่าอีกนะครับแล้วก็จะปลูกมะเขือมานี่อีกหรือว่าปลูก กระหล่ำนะครับมานี่อีก ปลูกมานี่ แล้วส่วนตรงนี้ผมจะเกลี่ยดินนะครับเพื่อเอามะเขือลงอีก นี่เกลี่ยดินเอามะเขือลงอีกส่วนหญ้าคาก็จะทำไปเรื่อยๆนะครับ ทำไปเรื่อยๆแต่ตอนนี้ ผม มา นี่ดีกว่าเดี๋ยวไฟจะดับก่อนนะครับ นี่จะเป็นสถานที่ที่ผมจะทำคลิปนะครับ จะทำคลิปทำกินทำอาหารทำอะไรต่างๆก็ อยู่ นี่แหละครับ ริมห้วยนี่แหละนะครับ นี่ครับ นี่ ลมแรงมากๆนะครับเดี๋ยวผมจะลอง เอา อะไรมา ใส่กองไฟก่อนนะครับเพราะว่านี่ครับเมื่อเช้านี้ผมเอาขอนไม้นะครับมาไว้ขอนหนึ่ง ไหม้ไปหมดเลยครับขอนเบลอนะครับ ไหม้ไปหมดเลย ตั้งแต่เช้านะครับ เดี๋ยวโอเค โอเคครับก็ เคลียร์ไปทีละน้อยนะครับ ไม่ต้องไปรีบนะครับ ก็เดี๋ยว คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ มาทำให้เพื่อนๆ เห็น และได้รู้ว่านะครับ ผมกำลังจะทำพื้นที่ แถบนี้นะครับ พื้นที่แถบนี้นะครับ นี่พื้นที่แถบนี้ไปนี่ นะครับ แล้วก็ทางนี้นะครับ นี่อ้าว บางต้นไอ้นี่ ทางนี้ก็ยาวไปนะครับ ก็จะเป็นพื้นที่นะครับที่ผมจะ ใช้ในการทำคลิปนะครับ จะแขวนเบ็ดหรือว่า จะอะไรก็ มาดูกันนะครับ มาคอยดูกันว่าผมจะทำอะไรนะครับ นี่ครับ นี่ครับ โอเคครับคลิปนี้ก็จะยาวไปแล้วนะครับ ก็ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ ฝากเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามารับชมใหม่ก็ฝาก กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปไว้ให้ด้วยนะครับ แล้วคลิปต่อไปนะครับ ผมอาจจะ เป็นคลิปที่ พาเพื่อนๆนะครับ ไปดู ท้องไร่ท้องนาอีกนะครับ ว่าเขามีการทำนากันหรือยัง หรือว่าจะไปดู คนหาปลานะครับที่ กลางทุ่งนาหรือว่าตามเหมืองตาม โอเคครับ ก็ ผมขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับเพราะว่ามีฟ้าแลบ กลัวฟ้านะครับ เดี๋ยว คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปดูอะไรที่กลางทุ่งนานะครับ โอเค ว่าจะขุดหญ้าคาวันนี้คงไม่ได้ขุดนะครับ ก็ สำหรับเพื่อนเก่านะครับ ก็ขอขอบคุณมากๆที่ให้การสนับสนุนกันมาโดยตลอด ให้กำลังใจกันมาโดยตลอดนะครับ ที่ แล้วก็ ชมหนังขายาหรือว่าชมคลิปอะไร ให้ผมมาโดยตลอดนะครับ ก็โอเค คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ <laughs> ฟ้าฝนไม่เป็นใจนะครับ ทีแรกว่าจะไปขุดหญ้าคานะครับ ตอนนี้คงจะไม่ได้ขุดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็คงจะไม่ได้ขุดแล้วนะครับ ก็ ปิดคลิปดีกว่านะครับ บ๊ายบายครับ